สวัสดีครับพบกับช่อง DB Toys Model กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มารีวิวงานจับฉลากชุด Ultimate Evolution นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Last One เนาะ น่าจะเป็นโงกุนร่างอัตตนิยมนะครับ ดูจากสีผมเนาะ เพราะว่าสีผม มันไม่ได้สีดำล้วนเนาะ มันมีแบบประกายเนาะ ไม่น่าจะใช่ร่างปกตินะครับ ด้านหน้าของเป็นนี้ครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ข้างหนึ่ง ด้านบนนะครับ อ๋อ นี่ไง มันเขียนว่า Ultra Instinct ซุนโกคู ใช่เลย แพ็กเกจจะมาเป็นแบบนี้ครับ อ่า มีสองชิ้นจะเป็น ตัวโงกุล แล้วก็เป็นก้อนค้ำนะครับผม อ่า จะมีบับเบิ้ลห่อ ผมแล้วก็ห่อรองเท้ามาให้นะครับ อ่า สีผมนี่แบบระยิบระยับเลย เหมือนจะสวยกว่าร่าง เอ่อ ซุปเปอร์ไซย่าบูอีกนะครับ ในรางวัลเดียวกันเนาะ อืม ก้อนค้ำอยู่ด้าน ไหนวะ อ่า อยู่ด้านซ้ายนะครับผม อ่า โห เตี้ยมาก อยู่ในท่าซุปเปอร์ย่อของย่ออย่างนี้เนี่ย อ่า ปกติท่าย่อมันก็เตี้ยอยู่แล้ว อันนี้แบบ ย่อสติดพื้นเลยนะ อ่า สีค่อนข้างสวยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับร่างบูเนาะ แต่ว่าร่างบูผมยังไม่ได้ทำคลิปออกมารีวิวนะครับ อ่า เป็นโงกุนในร่าง Ultra Instinct เนาะ แต่ว่าในหนังมันยังไม่มีแบบว่า อ่า Ultra Instinct แบบใส่ชุดอย่างนี้นะครับ อืม ในหนังจะเป็นแบบชุดขาดมาแล้วถึงจะแปลงร่างเนาะ อันนี้ก็เป็น ท่าเอกลักษณ์ของโงกุลของเขานะครับตั้งแต่ภาคอ่าแซดและต่อสู้กับเวจิต้าเนาะตั้งท่าอย่างนี้แหละ โคตรเท่ อ่าก็จะมีตาสำนักด้วยนะครับ ด้านหลัง จุดหนึ่ง อ่าตรงอกจุดหนึ่ง อ่าส่วนผมก็จะเป็น พื้นดำเนาะแต่ปลายๆจะมี เป็นสี อ่าอีกสีหนึ่ง อ่า มองเห็นไหมครับ มันจะไม่ดำด้านเนาะจะเป็นดำแล้วก็ เคลือบอีกทีหนึ่ง ส่วนชุดก็จะมีการลงเข้มอ่อนอยู่บ้างนะครับ ตามรอยยับ ส่วนที่ไม่โดนแสง ส่วนรองเท้าก็ จะเป็นสีพื้นๆสีเดียวเลย คิ้วจะเป็นสีดำนะครับไม่ได้มี ระยิบระยับเหมือนผมเนาะ นี่ถ้าเอาก้อนเมฆมานี่ <laughs> ได้อยู่นะ มันขี่เมฆสีทองได้อยู่นะอันจริง อ่ะ ส่วนสูงผมจะวัดถึง แขนแล้วกัน เตี้ยมาก โอ้ ประมาณสิบสามเซนครึ่งนะที่ผมวัดได้ วัดถึงปลายนิ้วนี่ อ่าตัวนี้ก็ในชุดก็จะมีร่างบูกับร่างนี้เนาะผมเอาร่างบูมาให้ดูนะครับ อ่านี่ก็เป็นร่างบู อ่าจะแตกต่างกันเนาะ แตกต่างกันที่สีผมสีคิ้ว ส่วนสีชุดนี่เหมือนกันนะครับ รวมถึง รายละเอียดของกล้ามเนื้อลงสีอะไรเนี่ยเหมือนกัน แตกต่างกันที่สีผมกับสีคิ้วนี่แหละ ซุปเปอร์ย่อ ส่วนเวจิต้าก็จะมีสองร่างเหมือนกันเนาะชุดนี้ เขาน่าจะเล่นแบบว่า โงกุลมีร่างบูแล้วก็มีร่าง เหนือบูก็คือร่าง Ultra Instinct เนาะส่วนเวจิต้าก็จะเป็นร่างบูเหมือนกันนะครับเหนือบูก็จะเป็น ร่างบูอีกขั้นหนึ่งอ่ะผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้สีสวย ผมยังไม่ได้เอามารีวิวเนาะ เนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจกด Subscribe นะครับผมว่าเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ